ชื่อทัศนาลัยนามสกุลคุดแก้วค่ะ
ครับวันนี้คุณอ้อมมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
เรียนต่อเล็บทิพย์ใสค่ะ
ฮะหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
ครูจั่นค่ะ
ครูจ้านสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ครูจั่นสอนเข้าใจง่ายใจดี สนใจนักเรียนดีค่ะ
ครับแล้วคุณอ้อทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดครับ
Google ค่ะ เข้า search หาใน Google ค่ะ
ฮะแล้วได้เปรียบเทียบกับสถาบันอื่นบ้างไหมครับ
เปรียบเทียบค่ะ เข้าหาดูสถาบันอื่นเหมือนกันค่ะ
ครับทำไมถึงเลือกเรียนกับสถาบันเราครับ
หนึ่งการตอนที่เราติดต่อเข้ามาทางครูปุ้ยนะคะ
ครับ ฮะ
คือมีการติดต่อกลับไปแบบชัดเจนแล้วก็
ครับ
สนใจนักเรียนติดต่อกันกลับมาทุกขั้นตอนนะคะ
ครับแล้วตอนมาโรงเรียนนี่ครูปุ้ยแนะนำตามห้องเรียนดีไหมครับ
ดีค่ะมากๆค่ะ
คือเราสามารถเข้าใจได้เลยใช่ไหมฮะว่ามีสอนอะไรมีเรียนอะไรนี่คือคุณอ้อมีเรียนลงหลักสูตรไหนบ้างครับ
19 คอร์สค่ะเฉพาะการทำเล็บค่ะ
โอ้คือ ครับ สุดท้ายนี้อยากให้คุณอ้อฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะครับ
ค่ะโรงเรียนนี้ดีค่ะคุณครูทุกคนใส่ใจนักเรียนดีแล้วก็เข้าใจง่ายสอนจนกว่าจะเป็นค่ะ
ครับ
ที่สำคัญคือมีการมอบใบประกาศ
ครับ
ใบประกาศมีการรับรองทางลูกค้า
ฮะ
สามารถแบบการันตีได้นะคะในการเรียนโอเคค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณอ้อมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ